สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master Coach NLP ในศาสตร์การวิเคราะห์ลายมือนะคะ ของท่านผู้นี้นะคะ จะเห็นว่านิ้วก้อยถึงข้อนิ้วนางก็เป็นอันว่ามีกินมีใช้ไม่ขาดไม่ขัดสนนะคะ มีตลอดเวลาค่ะ มาดู ทางด้านซ้ายมือนะคะ มี ดวงตาสวรรค์ค่ะ มีดวงตาสวรรค์ถือว่าเป็นคนที่ มี sixth sense สัมผัสกับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ฝันเป็นจริงฝันแม่นนะคะ จะ ล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะ มาดูลักษณะ ของ เส้นชีวิตนะคะ ตรง เริ่ม ตรงจุดกำเนิด เส้นชีวิตนะคะ ระหว่างเนินพฤหัสนะคะ เส้นชีวิตนี้ก็ไปขึ้นตรงเนินพฤหัส แสดงว่าเป็นบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำ สามารถเป็นผู้นำได้นะ เส้นชีวิต ตรงนี้นะคะ ตรงเส้นชีวิตเนี่ยเป็นลูกโซ่ ก็แสดงว่าตอนเด็กๆเลี้ยงยาก ไม่ก็ขี้โรคนะคะ เส้นลึกยาวลงมานะคะ แสดงว่ามีสุขภาพที่ดี เส้นสมองค่ะ ลงก็ค่อนข้างจะมีจินตนาการ นะคะ เป็นคนที่มีจินตนาการสูง เส้นใจค่ะ หยุดระหว่างตรงนี้นะคะ ก็แปลว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นการทำงานรับผิดชอบงานได้ดีนะคะ แล้วก็มีเส้น วาสนา จากเนินจันทร์ก็มี บุคคลช่วยเหลือนะคะ หรือเพศตรงกันข้ามคอยช่วยเหลือเรื่องการเรื่องงาน พอในระดับหนึ่งก็ เปลี่ยน รุ่งคือเปลี่ยนงานนะคะ อายุประมาณ 35 เปลี่ยนงานแล้วก็ทำให้ชีวิต รุ่งเรืองนะคะ มีวาสนา มีเงินมีทอง มีวาสนาเป็นบุคคลที่มีเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ ตรงเส้นการเงินนะคะ เป็นรูป V เป็นรูป V ตัว V นะคะ V Victory ก็คือมีเงินทองไม่ขาดสายนะคะ มีเงินทองมาได้หลายทาง แต่ว่า ใช้เงินเก่งนะคะ หลกตกล่องตรงนี้ค่ะ ใช้เงินเก่ง ใช้เงินเปลืองนะคะ เราก็มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็มีสิ่งที่ สัมผัสกับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ หรือมีเหตุการณ์คับขัน ก็จะมีบุคคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่เคารพนับถือช่วยเหลือนะคะ มีบุตรที่พึ่งพาได้นะคะ แล้วก็มี Money Line แสดงว่าเป็นบุคคลที่เงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสาย แล้วก็ลักษณะเป็น Lucky M เป็น Lucky M นี้นะคะ มีสิทธิ์จับเงินล้านค่ะ เป็น Lucky M มาด้านขวามือบ้างนะคะ เส้น ชีวิตนะคะ มีเส้นหลักทรัพย์ แล้วก็เนินสุข อิ่มเต็ม ก็แสดงว่ามีความสุขในครอบครัว แล้วก็มีเส้นมันนี่ไลน์นะคะ ก็แสดงว่า เป็นคนที่มีเงินทองไหลมาเทมา มีเงินทองไม่ขาดสาย แล้วก็เส้น สมองค่ะ เป็นปากซ่อมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เส้นใจค่ะ มาอยู่ที่เนินเสา ก็แสดงว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อฐานะของตนเองนะคะ เราก็เส้นใจและเส้นสมองคู่ขนานกัน ก็เป็นคนทำงานทำจริงทำจัง คือเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง เป็นคนมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเส้น แข่งขันนะคะ มีเส้นแข่งขันมาจากเนินอังคารนะคะ เป็นเส้นแข่งขันคือจะได้การประมูลหรือแข่งขันต่างๆก็ได้ หรือ ได้รับเงินมาแบบฟุกๆนะคะ คือสามารถที่จะได้รับเงิน มาได้แบบไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วก็เส้นการเงินค่ะ เป็นคู่ขนานอย่างนี้แปลว่าเงินทองได้มาจาก อาชีพและ งานอื่นนะ หรือสิ่งอื่นๆ คือได้มา หลายทางนะคะ แล้วก็เส้น วาสนา นี่ค่ะ เกิดจากที่ราบอังคาร ทำงานก็ค่อนข้างจะ ลำบากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามุ่งคือใจจดจ่อในการทำงาน แล้วลักษณะก็เป็นตัว Lucky M Lucky M ก็มีสิทธิ์จับเงินล้านนะคะ แล้วก็หลักทรัพย์ มีเส้นหลักทรัพย์อยู่ที่เนินเนปจูน และเส้นชีวิตนะ มากว้างกว้างมาถึง เนินจันทร์นะคะ แสดงว่าอยู่ต่างถิ่น ที่เกิดก็จะรุ่งเรืองกว่าอยู่ใน ถิ่นที่เกิดของตนเองนะคะ อยู่ต่างถิ่นหรือไปต่างประเทศมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ ค่ะ อาจารย์ สรุปได้ว่าลายมือท่านนี้มีสัญลักษณ์ Lucky M ทั้งสองฝ่ามือ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยจับเงินหลักหลายล้าน มีดวงตาสวรรค์มีลางสังหรณ์ฝันเป็นจริงฝันแม่น มีเส้นสินทรัพย์อยู่ตรงเนินเนปจูน เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ